สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านเลยนะวันนี้นะมาเจอกันเหมือนเดิมนะ วันนี้นะก็ มาเจอกันในคลิปหวย ฮานอยนะครับคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้นะมาเจอกันนะเมื่อวานไม่ได้ลงให้นะสำหรับฮานอยนะก็ต้องขอโทษทุกท่านเลยนะครับ ที่วันที่สิบสี่นะหลุดไปนะเมื่อวานไม่ได้ซ่อมนะก็ ถ้าเกิดเมื่อวานซ่อมก็จะได้เลขเด่นหนึ่งนะครับได้ศูนย์กับหนึ่งนะเมื่อวานเข้าเด่นเลขหนึ่งนะครับก็มาดูกันนะว่า วันนี้นะครับจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็รับชมไปพร้อมกันนะครับไม่ต้องข้ามไม่ต้องกอนะครับ ก็ สักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นฮานอยธรรมดาปกตินะครับก็หรือใคร ที่มีสูตรคิดได้ตรงกันนะครับก็สามารถนำไปเล่นฮานอย วี ไอ พี ฮานอยพิเศษก็ได้นะครับก็ตามสะดวก ของทุกท่านเลยนะวันนี้มาดูกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด
Okay.
Subscribe นะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้เด้งเด้งเด้งเลยนะครับก็ มานะครับรับชมไปพร้อมกันนะครับได้ตัวเด่น สองตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวเด่นสองตัววันนี้นะครับตัวแรกนะครับก็จะได้เลข หกนะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเลข เจ็ดนะครับ เด่นหกและเด่นเจ็ดนะครับประจำฮานอยวันที่สิบหกนะครับก็วันนี้นะครับได้ตรงเหมือนกันกับหวยไทยเลยนะครับทั้งหกและเจ็ดนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมหวยไทยนะครับก็ฝากไปรับชมได้นะครับก็ ลงให้เมื่อคืนนี้นะครับก็ใครอยากได้แนวทางหวยไทยนะครับก็สามารถไปรับชมได้นะครับใน ช่องเลยนะครับก็ ส่วน สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับหรืออยากเข้ากลุ่มไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ฟรีนะครับก็ add ไอ ดี ไลน์ตามที่ขึ้นให้นี้เลยนะครับก็ add กันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะพาเข้ากลุ่มนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำตรงนี้เลยนะครับก็ มาอยู่ด้วยกันนะครับก็มีกิจกรรมแจกท้ายท้ายปีนะครับไปเอ ของขวัญปีใหม่นะครับก็เข้ามานะครับ มาดูกันนะว่าวันนี้นะครับเลขจับคู่จะได้ตัวไหนนะครับก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่เขียนเสร็จกันเลยแล้วกันนะครับไปครับ
A few moments later.
โอเคครับก็จะได้เลขตามนี้เลยนะครับก็ใครชอบตัวไหนนะครับหรือ ฝันนะครับหรือมีเทคนิคนะครับจับคู่ได้ตรงกันนะครับก็สามารถจัดได้เลยนะครับก็ จะได้เลขเด่นแล้วก็ตัวจับคู่นะครับประมาณนี้นะครับก็ ใครชอบตัวไหนนะครับก็ลองไปเทียบลองไปดูกันนะครับหรือ จะเอาไปเล่นไทยก็ได้นะครับ ไอสำหรับหวยในนี้นะครับก็เอาไปเล่นเด่นไทยก็ได้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับหรืออยากหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับก็เว็บ Betway เลยนะครับเว็บนี้การันตีมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ หรือใครสนใจนะครับลิงก์สมัครนะครับก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับมีทั้งสล็อตนะครับบาคาร่านะครับแล้วก็หวยนะครับหวยมีฮานอยหวยไทยนะครับก็ วันนี้นะครับหวยไทยเปิดนะครับใครที่อยากลองซื้อเว็บใหม่นะครับ ราคาดีนะครับก็เว็บนี้เลยนะ Betway นะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ
Okay.
ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับก็ลองไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
Okay.